ถ้าคุณมีเงินโอนเข้าบัญชี เดือนละล้านบาท โดยที่คุณไม่ต้องออกไปทำงาน คุณจะเอาเงินและเวลาที่คุณมีไปทำอะไร ซื้อรถในฝันที่คุณชอบ ซื้อบ้านในฝันแบบที่คุณจินตนาการ ซื้อทั้งหมดแล้ว เงินก็ยังเข้ามาอีกทุกๆเดือนเป็นล้านล้านบาท คุณจะเอาเงินไปทำอะไรอีก เอาไปเที่ยวรอบโลก ไปในทุกที่ที่คุณอยากไป อย่างไร้กังวล ช่วยเหลือสังคม ทำบุญบริจาค เพราะบางครั้งผู้ให้ก็มีความสุขกับผู้รับ คุณอาจคิดว่านี่คือโฆษณาชวนเชื่อสินะ แต่ผมก็หลงเชื่อ และซื้อความฝันของผมเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้ว ถ้านี่เป็นการขายฝัน ผมว่าคงเป็นความฝันที่ใครๆก็คงอยากซื้อ ทุกวันนี้ผมตื่นกี่โมงก็ได้ มีเงินโอนเข้าบัญชีโดยที่ผมไม่ต้องทำงานอีกแล้ว สามารถใช้ชีวิตในแบบที่ฝัน ด้วยวัย สามสิบแปด ปี ผมสามารถเกษียณตัวเอง และสามารถใช้ชีวิตที่ใดก็ได้ทั่วทุกมุมโลก เพราะผมได้ส่งต่อความสำเร็จให้กับทีมงานของผม เมื่อเขาถึงฝัน ผมก็ได้ทำตามความฝัน ความฝันของผมคือการดูฟุตบอล ที่ไหนมีฟุตบอล ที่นั่นจะมีผม ผมมีเวลาเป็นของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เป็นเจ้าของชีวิต ไร้กังวลในแบบที่ธุรกิจอื่นๆอาจจะให้ไม่ได้ ตอนนี้ผมพึงพอใจกับความสำเร็จทุกอย่างแล้ว สิ่งที่ผมให้ความสำคัญต่อมาคือการดูแลสุขภาพ ผมเลือกผลิตภัณฑ์รีบอร์นที่ช่วยทั้งการดูแลสุขภาพ และยังให้รูปร่างที่ดีอีกด้วย ผมได้มีเวลาออกกำลังกาย ได้เรียนรู้และลองทำอะไรใหม่ๆที่ผมไม่เคยทำ มีเวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัว ชีวิตตอนนี้ของผมโคตรมีความสุขเลย ทั้งหมดนี้แหละคือชีวิตในฝันที่ Legacy ขายให้ผม แล้วชีวิตในฝันของคุณล่ะ มีขายที่ไหน คุณอาจคิดว่าผมโชคดี ใช่ ผมโชคดีเพราะผมตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่าย จากที่ขับรถเก่าๆ อยู่ห้องเล็กๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้จุดเริ่มต้นจากหนังสือเล่มนี้ เขาบอกว่าโชคดีสร้างและส่งต่อกันได้ ถึงแม้ผมเกษียณแล้วไม่ต้องทำธุรกิจอีกก็ได้ แต่ถ้ามีโอกาสผมก็ยังอยากส่งต่อคุณค่าให้ผู้คน เพราะมันคือความสุขของผม อยากทำให้ทุกคนได้รับโชคดีเหมือนผม วันนี้ผมอยากมอบโอกาสให้กับทุกคน ขอให้ฟังอย่างตั้งใจ แล้วมาเข้าร่วมธุรกิจกับกลุ่ม Clover แล้วคุณจะเชื่อมั่นในคำว่า ใครเจอเราคนนั้นโชคดี